ドキドキ気持ちあふれてく単純な
สวัสดีครับ พบกับผม zeroman v2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องที่ทุกท่านรอคอย นั่นก็คือเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าภาคสองนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูภาคหนึ่งก็สามารถกดดูได้ที่ด้านบนมุมขวาของคลิปนะครับ ที่ขึ้นเป็นรูปตัว ไอ นะ และก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ก็ขอให้ฟังสิ่งที่ผมจะพูดก่อนนะครับ ว่าสำหรับใครที่ดูหรืออ่านมังงะมาแล้ว ห้ามสปอยนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชม ไม่ต้องหวังดีมาบอกผมนะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วสำหรับใครที่สปอยผมขอแบนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีพวกอดรู้มาสปอยอีกแน่ ใครที่อ่านเม้นต์ก็ระวังโดนสปอยนะครับ แล้วก็มีเรื่องจะแจ้งอีกอย่าง ภาคสองนี่มีการเปลี่ยนค่ายทำอนิเมะนะครับทำให้ลายเส้นตัวละครอาจจะแตกต่างจากเดิมไป ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับและสำหรับคลิปนี้มีการพากย์เสียงตัวละครหญิงนะครับ ถ้าคนไหนไม่พอใจก็ขออนุญาตปิดไปได้เลยนะครับ เอาล่ะ พูดไปพอแล้ว ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เปิดตอนมาพระเอกเขาก็ได้ฝันเห็นภาพในอดีต เมื่อเยาว์วัย และไอ้คนผมเหลืองนี่ก็คือพระเอกสมัยเด็กนะครับ และเขาก็กำลังอยู่กับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่ง เด็กสาวปริศนาคนนั้น เธอก็พูดว่า นี่นี่ดูสิ ตรงนี้มองไม่เห็นถึงโตเกียวเลยนะ ว้าว จริงดิ และผมก็ได้ฝันถึงวันนั้น วันที่ผมได้พบกับเธอเป็นครั้งแรก จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอก เขาได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จากเหตุการณ์ที่เขาเป็นไข้ตอนไปเที่ยวทัศนศึกษากับพวกห้าสาวเมื่อภาคที่แล้วนะครับ และฟูทาโร่เขาก็จำได้ลางๆว่า ในตอนนั้นยายพวกนั้นมาหาฉันสินะ ไม่สิ เราคงคิดไปเองหรอมั้ง จากนั้นเองคนที่มาหาฟูทาโร่คนแรกก็คือนีโนะ ไม่มีใครอยู่สินะ เธอมีธุระอะไรหรอ เออ แล้วที่จริง พวกเธอไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน และให้ฉันรักษาตัวอยู่ห้องหรูขนาดนี้ก็ได้นะ ทำไงได้ล่ะ ก็ยายพวกนั้นน่ะ เป็นห่วงว่านายจะตายเชียวนะ แต่ยังไงคนจ่ายตังก็คือพ่อของเธอใช่ไหมล่ะ แต่มันก็เหมือนพวกฉันเป็นคนจ่ายนั่นแหละย่า เออ ว่าแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ จริงสิ นี่ไม่ใช่เวลามาคุยนะ จากนั้นนิโนะเธอก็รีบไปซ่อน และบอกฟูทาโร่ว่า ฟังนะ ห้ามปากโป้งเรื่องที่ว่าฉันอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ และหลังจากนั้นคนอื่นๆก็มา คุณอุเอซึงิเห็นนิโนะบ้างไหมคะ นี่พวกเธอ จากนั้นยศบะที่จมูกไว เธอก็บอกว่าหาอย่างที่คิดเลย ฉันได้กลิ่นนิโนะค่ะ แล้วเธอก็ดมกลิ่นทุกซอกทุกมุมของห้องยายนี่มีจมูกเป็นหมาหรือไงยะ จากนั้นมิคุเธอก็บอกฟูทาโร่ว่า ถ้านายเหงาก็เรียกฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันน่ะพร้อมมาเฝ้าไข้ฟูทาโร่เสมอเลยนะ ขอบคุณนะ แต่ฉันอยู่คนเดียวน่าจะสบายกว่า อิจิกะที่ได้ยินฟูทาโร่พูดแบบนั้นกับน้องสาวของเธอ จึงสับหัวฟูทาโร่ไปทีหนึ่งแล้วบอกว่าฟูทาโร่คุงคำเมื่อกี้น่ะ ใช้ไม่ได้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นอิจิกะเธอก็เอาชีทเรียนให้กับฟูทาโร่ และอิจิกะเธอก็จ้องมองฟูทาโร่ตาไม่กระพริบ แล้วนึกในใจว่าทั้งที่ตอนนั้นฉันจะลาออกจากโรงเรียนแท้ๆ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะดันมีเรื่องคาใจ ทำไมกันนะทำไมถึงต้องเป็นนายนะ จากนั้นมิคุที่เห็นฟุทาโร่ไม่กินข้าวก็ถามว่ากับข้าวไม่อร่อยหรอ ถ้าบอกกันหน่อย ฉันก็ทำมาให้แล้วแท้ๆ ฟุทาโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดและบอกว่าไม่ดีกว่านะ ฉันไม่ค่อยหิวน่ะ จากนั้นมิคุเธอจึงป้อนขนมปังให้กับฟุทาโร่ ซึ่งฟุทาโร่มันก็ไม่ยอมกินนะครับ เธอจึงเอาขนมปังชนแก้มฟุทาโร่ อิจิกะที่เห็นแบบนั้นก็เข้าร่วมด้วย ไม่ทานไม่ได้นะฟุทาโร่คุง ทำให้ฟุทาโร่ต้องยอมกินนะครับ ทั้งสองสาวนี่ก็ขำคิกๆกันใหญ่ และจากนั้น อ่า เจอตัวนิโนะแล้วค่ะ นี่เธอเป็นสุนัขหรือไงกันยะ ปล่อยฉันนะ ไปกันเถอะค่ะนิโนะและหลังจากนั้นยอสึบะก็ลากนิโนะไป และพวกสี่สาวก็ออกไปกันหมด และจากนั้นสักพักฟุทาโร่เขาก็ได้ยินเสียงพวกสาวๆเสียงดัง เขาจึงเดินออกมาดูยายพวกนี้ทำอะไรกันเสียงดังเนี่ย ถ้ายังกลัวการฉีดยาแบบนี้ เมื่อไหร่เธอเจาะหูได้สักทีล่ะ นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่เนี่ย ก็พวกเรามาฉีดวัคซีนกันนะสิ แต่ถึงอย่างนั้นนิโนะกับอิสกินั้นหนีไปก่อน ฉันไม่เอาด้วยหรอกก็มันเจ็บนี่โยซึบะเธอก็บอกว่ามาฉีดยาแถมได้เยี่ยมคุณเอซึงิเป็นของแถมด้วย ดีจังเลยค่ะ ของแถมเหรอ นี่พวกเธอเตรียมใจไว้ได้เลย แล้วจากนั้นพระเอกที่ส่งเสียงดังในโรงพยาบาล เขาก็โดนไล่กลับห้องให้มานอนพัก และเขาก็นึกถึงอดีตอีกครั้ง ภาพในตอนนั้น ฉันยังจำได้ดี ใช่แล้วอุเอซึงิฟุทาโร่คุง bye bye และจากนั้นพระเอกก็รู้สึกตัว ทำไมเราถึงเห็นภาพนั้นอีกแล้วล่ะฮะจังหวะนั้นพระเอกก็เห็นภาพเด็กสาวคนนั้น แต่เมื่อดูอีกทีก็คืออิสกินั่นเองนะครับ นี่อย่าทำให้ฉันตกใจสิโยซึบะกำลังตามหาตัวเธออยู่นะ อิสกิเธอแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วถามว่าที่ฉันมาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะถามค่ะ เหตุผลที่คุณตั้งใจเรียนมันคืออะไรเหรอคะ ฟุทาโร่เขาก็ตอบกวนๆไปว่า ก็มันเป็นหน้าที่น่ะสิทำให้อิสกิเธอทำหน้าแก้มป่องไม่พอใจฟุทาโร่แล้วบอกว่าฉันจะจ้องคุณแบบนี้จนกว่าคุณจะบอกความจริงฉันค่ะ ถ้างั้นฉันก็จะจ้องเธอจนกว่าเธอจะยอมแพ้เหมือนกัน เอาสิ เอาสิคะ แข่งกันเลยค่ะ จังหวะนั้นนางพยาบาลก็มาเห็นทั้งคู่และเข้าใจผิดทำให้ทั้งคู่อายนะครับ ต้องรีบหลบหน้าหลบตา แล้วอิสกิเธอก็บอกว่า ถ้าคุณไม่บอกฉัน ฉันจะไม่ไปไหนค่ะ ด้วยเหตุนี้ฟุทาโร่จึงยอมเล่านะครับ และภาพก็ตัดมาที่เด็กห้าคน เขาได้ไปเที่ยวเล่นกัน และฟุทาโร่ตอนสมัยเด็ก มันก็มีนิสัยชอบแกล้งเพื่อนนะครับทำให้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาห้ามฟุทาโร่แล้วบอกว่าให้เงียบๆ ซึ่งดูเหมือนว่าฟุทาโร่มันจะแอบชอบผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าทาเคบายาชิอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยสนใจเขาสนใจเด็กอีกคนมากกว่าทำให้ฟุทาโร่เขามานั่งซึมคนเดียว แล้วเขาก็หยิบกล้องคู่ใจของเขามาดูเล่น และระหว่างนั้นก็มีป้ามหาภัยคนหนึ่ง เธอกล่าวว่าฟุทาโร่แอบถ่ายรูปของเธอ แล้วป้ามหาภัยคนนั้นก็เรียกตำรวจมาทำให้ตำรวจจะขอดูกล้องของฟุทาโร่เพื่อตรวจสอบว่าไม่ได้แอบถ่ายนะครับ แต่จังหวะนั้นฟุทาโร่มันก็นึกได้ว่าในกล้องมีรูปที่มันแอบถ่ายเด็กสาวที่ชื่อว่าทาเคบายาชิที่มันชื่นชอบไว้อยู่หลายใบ และมันก็คงคิดว่าถ้าให้ไปอาจจะโดนตำรวจยึด มันจึงปฏิเสธไม่ให้ตำรวจดูกล้องนะครับทำให้ตำรวจเขาสงสัยฟุทาโร่ และจังหวะนั้นเสียงของสาวปริศนาเธอก็พูดขึ้นมา คนคนนั้นบริสุทธิ์นะ ก็ฉันน่ะดูอยู่ตลอดนี่นา แล้วหญิงสาวคนนั้นเธอก็ยิ้มให้กับฟุทาโร่ และระหว่างที่เล่าอยู่ฟุทาโร่มันก็กวนประสาทอิซึกิและบอกว่า และหลังจากนั้นก็ได้มีวัตถุปริศนาพุ่งเข้าโจมตีโลก และเรื่องของฉันก็จบลง เฮ้ นายมาอะไรกันคะ ตัดจบได้มั่วซั่วมากเลย ก็ฉันไม่ได้อยากจะเล่าให้เธอฟังสักหน่อย ที่เล่าไปนิดนึงก็เพราะว่าอยากจะขอบคุณเรื่องเมื่อตอนนั้น ตอนที่อยู่ที่แคมป์ต่างหาก แต่ฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ว่าการได้พบกับเด็กคนนั้น มันทำให้คุณเปลี่ยนไปสินะ แล้วตัวฉันจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ถ้าทำได้แล้วก็อยากให้คุณช่วยฉันหน่อยค่ะ ฟุทาโร่ที่ได้ยินเขาก็เห็นภาพอดีตอีกครั้ง ว้าว นั่นเครื่องรางล่ะ ไปซื้อกันเถอะ ทำไมเธอถึงตามฉันมาล่ะ ไปที่อื่นซะไป นี่นี่เธอหาเพื่อนอยู่หรอ ฉันเองก็หาอยู่เหมือนกันนะ ฉันหาคนเดียวได้น่ะ ไปทักคนอื่นไป คนอื่นไม่ได้หรอกนะ ไหนๆพวกเราก็เหงากันทั้งคู่นี่ สำหรับฉัน นายน่ะ พวกเราต้องการคุณค่ะ ก็ฉันน่ะ ต้องการเธอนี่นา ฟูทาโร่เขาก็เห็นภาพของอิซึกิซ้อนกับเด็กคนนั้นนะครับ ภาพจึงตัดไปตัดมาไม่งงกันนะครับ แล้วฟูทาโร่เขาก็จ้องอิซึกิตาค้าง จนอิซึกิตกใจบอกว่า อย่ามาจ้องกันแบบนั้นสิคะ จากนั้นฟูทาโร่มันก็บอกว่าคนที่ได้คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบเก้า อย่างเธอน่ะ สอนไปมันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ อิซึกิเธอก็โชว์เครื่องรางและบอกว่า เครื่องรางนี่จะช่วยฉันเองค่ะ ทำให้ฟูทาโร่เขานึกถึงอดีตว่า ตอนนั้นเองเด็กคนนั้นก็ซื้อของแบบนี้สินะ ฮะ นี่เธอซื้อมันมาจากไหนน่ะ อันนี้เหรอ ซื้อหรือได้มาฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่น่าจะเป็นที่เกียวโตเมื่อห้าปีก่อนค่ะ ทันใดนั้นทั้งคู่ก็เหมือนรู้สึกตัวถึงอะไรบางอย่าง จังหวะนั้นเอง พวกห้าสาวก็เข้ามาขวาง อ้าว อิซึกิ อยู่ที่นี่เองเหรอคะ ครบห้าคนแล้ว พวกเราไปกันเถอะ แล้วนิโนะเธอก็ตัวสั่นและบอกว่า อิซึกิ ไปกันเถอะ ฉันทำใจฉีดยาได้แล้วล่ะ คือตอนแรกสองสาวจอมขี้กลัวนี่ก็มาซ่อนหลบหนีจะไม่ฉีดยานะครับ แต่ก็โดนสามสาวที่เหลือไล่ล่าจนพบตัว แล้วจับทั้งคู่ไปฉีดยา และด้วยเหตุนี้เองสองสาวจอมขี้กลัว จึงโดนจับฉีดยาจนร้องออกมาอย่างน่าสงสาร แล้ววันต่อมาฟูทาโร่เขาก็มาที่คอนโดของพวกห้าสาว แล้วบอกให้ทั้งห้าคนทำทรงผมคล้ายกัน แล้วเขาก็เริ่มเดาว่าใครเป็นใคร เริ่มจากขวาสุด อิซึกิ มิคุ โยซึบะ นิโนะ อิจิกะ ซึ่งผิดหมด จริงๆแล้วคือ นิโนะ มิคุ อิซึกิ โยซึบะ และอิจิกะ ถามว่าทำไมพระเอกมาถึงแยกไม่ออก เรื่องนี้ผมเคยบอกไปในภาคที่แล้วนะครับ ว่าสายตาของฟูทาโร่มันจะมองเห็นห้าสาวเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งพวกเธอมีทรงผมและสีผมที่เหมือนกันทำให้ดูไม่ออกเลยนะครับว่าใครเป็นใคร แต่ในอนิเมะที่พวกเราเห็นเนี่ย คนเขียนเขาใส่สี เพื่อให้พวกเราแยกออกง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วเหตุผลที่ฟูทาโร่เขาให้ทุกคนทำทรงผมคล้ายกัน ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบนาทีที่แล้ว ที่ฟูทาโร่เขาได้มาที่ห้องของห้าสาว ขอรบกวนด้วยครับฮะอีกอีกแล้วเหรอเนี่ย จังหวะนั้นฟูทาโร่ก็เห็นหนึ่งในห้าสาวสวมผ้าเช็ดตัวอยู่ ซึ่งก็ดูไม่ออกเลยนะครับว่าใครเป็นใคร จากนั้นเธอคนนั้นก็ตกใจและบอกฟุทาโร่ว่าโรคจิตแล้วเธอก็ปากระดาษข้อสอบที่ได้ศูนย์คะแนนทั้งหมดใส่ฟุทาโร่และหลังจากนั้นก็วิ่งหนีกลับเข้าห้องไปซึ่งฟุทาโร่ก็จับตัวไม่ได้ไม่รู้ว่าคือใครทำให้ฟุทาโร่เขาต้องมาสืบหาตัวคนร้ายนี่โยซึบะเธอใช่ไหมทำไมฉันถึงโดนสงสัยล่ะคะงี้เองฟุทาโร่ถึงให้พวกเราทำทรงผมเหมือนกันสินะจากนั้นฟุทาโร่เขาก็ถามว่าพวกเธอแยกกันออกได้ยังไงเนี่ยนีโนะก็บอกว่าหน้าจืดๆแบบนี้มีแค่มิคุนะสิยะมิคุก็บอกว่าหน้าตาหาเรื่องแบบนี้ก็มีแต่นิโนะน่ะและจากนั้นฟุทาโร่มันก็นึกวิธีจับตัวคนร้ายออกมานี่ฉันมีเรื่องขอร้องพวกเธอลองด่าฉันว่าโรคจิตทีสินี่นายน่ะมันโรคจิตเกินจะเยียวยาจริงนะไม่ไม่ใช่แบบนั้นจากนั้นมิคุเธอก็บอกว่าดูจากไฝเอาน่ะตรงไหนตรงไหนหรอโชว์ให้ดูหน่อยสิเฮ้ คือว่าและมิคุเธอก็นอนล้มลงไปแล้วบอกว่าถ้าเป็นฟูทาโร่แล้วก็ให้ดูก็ได้นะไม่ได้นะคะอีกอย่างคุณก็ไม่เห็นฝ่ายของคนร้ายไม่ใช่เหรอคะแล้วอิจิกะเธอก็ปั่นบอกว่าบางทีคนร้ายอาจจะไม่ได้อยู่ในหมู่พวกเราอาจจะเป็นพี่น้องคนที่หกที่ชื่อว่ามุซึมิก็ได้หาว่าไงนะคะยศสึบะที่โดนหลอกง่ายเธอก็เชื่อนะครับจากนั้นพระเอกเขาจึงใช้วิธีให้ทำข้อสอบทุกคนจึงต้องทำตามแล้วตอนนั้นเองคนร้ายก็โผล่หางออกมาโดนต้อนแล้วสินะเราตอนนั้นเพราะตกใจเลยเผลอพูดแบบที่ไม่ใช่ตัวเองออกไปแต่ดันได้ผลดีเกินคาดสินะคือปกติถ้าใครยังจำกันได้อิจิกะเธอมักจะไม่แคร์ที่ฟูทาโร่เห็นร่างกายของเธอนะครับจากนั้นเธอก็รู้สึกตัวเดี๋ยวสิลายมือหรือว่าฟูทาโร่คุงจะเอาข้อสอบมาเทียบกับลายมือของฉันเกือบไปแล้วสิแล้วจากนั้นเธอก็รีบลบและแก้ลายมือใหม่และเธอก็ยื่นกระดาษคำตอบให้กับฟูทาโร่ทันใดนั้นฟูทาโร่เขาก็พูดว่าเธอเองสินะคนร้ายน่ะเอ๊ะเขารู้ได้ยังไงน่ะตรงนี้ไงวิธีการเขียนบีแบบนี้มีเธอคนเดียวเท่านั้นแหละแม้ฉันจะแยกหน้าของพวกเธอไม่ออกแต่ลายมือของพวกเธอที่ฉันเห็นเป็นพันๆรอบน่ะฉันรู้นะเราแพ้ซะแล้วเออคือว่าพวกเราเองก็ทำเสร็จเหมือนกันนะจากนั้นฟูทาโร่เขาก็ตรวจดูและพบว่าเดี๋ยวสิทำไมลายมือของทุกคนดูคล้ายคนร้ายไปหมดเลยหรือว่าแล้วความจริงก็ถูกเฉลยนี่หรือว่าพวกเธอเป็นเจ้าของกระดาษข้อสอบศูนย์คะแนนหมดเลยไม่ใช่หรือไงฮะซึ่งพวกห้าสาวเธอก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้นะครับความแตกจนได้นะเฮ้อพอฉันไม่มาติวพวกเธอก็เป็นแบบนี้สินะนี่เวสกิคุงที่วันนี้นายสนใจการแยกหน้าของพวกเราเป็นพิเศษน่ะเพราะว่านายคิดว่าพวกเราหนึ่งในห้าคนเป็นหญิงสาวปริศนาคนนั้นที่คุยกับนายเมื่อห้าปีก่อนสินะใช่แล้วจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาสมัยเด็กนี่เธอซื้อไปขนาดนั้นก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะอ๋อนี่เหรอหมายถึงพยายามขึ้นห้าเท่าไงล่ะฉันน่ะจะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเองนะแล้วจากนั้นฟูทาโร่มันก็ตัดสินใจถามเลยว่านี่พวกเธอมีใครเคยเจอกับฉันมาก่อนบ้างไหมซึ่งพวกเธอก็งงกันหมดนะครับว่าฟูทาโร่พูดถึงเรื่องอะไร นั่นสินะยายทึมอย่างพวกเธอน่ะ จะไปใช่เด็กคนนั้นได้ยังไง ที่บอกว่าทึมนี่หมายความว่าไงกันคะ ก็พวกเธอน่ะซ่อนกระดาษข้อสอบศูนย์คะแนนนี่นา วันนี้คงต้องติวกันอย่างเข้มข้นแล้วนะอิซึกิ อย่าบอกนะว่าจงใจเรียกชื่อฉันผิดน่ะฟูทาโร่น่ะ จะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้ด้วยแล้ว ขอโทษที พอลองมองดูแล้วแฝดห้าคนก็แตกต่างกันกว่าที่เราคิด แต่การจะแยกพวกนี้ออกนอกจากลายมือแล้ว คงยากไปสำหรับฉันละนะ แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็อย่าลืมติดตามต่อได้ใน อี พี หน้านะครับ และก่อนอื่นผมจะขอบอกความรู้สึกหลังดูตอนแรกจบนะครับ หลังจากที่อนิเมะเรื่องนี้เปลี่ยนลายเส้นใหม่ ผมว่าดูไปดูมามันก็ดูน่ารักดีนะครับ เล่นเอาผมหลงไหลในตัวละครเลย แล้วสำหรับทุกท่านล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง สนุกกันหรือเปล่าครับ และถ้าอยากให้ผมทำต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ทุกไลค์ ทุก subscribe ของพวกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผม zeroman v2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ